ไผเฮ็ดปูนี่ ไผเฮ็ดบั้งนี่ โอ้ คือบ่มีดอกพ่อเม็ด อ้าว มันขึ้นแล้วตัวนี้ แตกออกข้างซ้ำมัน ถอย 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 เอาหลานออก เอาหลานออก
สอน คุณธวัชชัย กุลบุตร
สวัสดีครับ
คุณพร
อยู่ดีมีแฮง เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสมศักดิ์ มณีวัน
สวัสดีครับ
ผู้
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำบุญกฐินแล้ว
อย่าเล่นกล้องไม่ง่ายเด้อ กินข้าว กินข้าว มา มา
เอา เอา เอา
ไม่ได้ทอดสดที่ใส่ละ
คัน
กินข้าวกันครบทุกคน
อยู่บ่ คนละสองห่อแล้ว
เอิ้นเอาเด้อ เอิ้นเอาเด้อ กินแซ่บๆ กินแซ่บๆ ซ้ำแห้ง ฟังหมอลำแล้วก็นอนเฝ้าซอยกัน
40 ปีก่อนคือสิมีแต่ผู้สาวเนาะ กลุ่มนี้เนาะ
มาอยู่บ่ มาอยู่บ่
มา <laughs> จะว่าข่อยมาลอยทายเอาไทเจ้าอีเดยวนี้
เล่นบาทให้อาบปากใส่เขาอยู่บ่เว้ย แม่นอยู่
มีแต่ผู้สาวมาแต่แล้วเว้ย โหดเนาะ
เขาปาก
เอ้ย มีแต่ผู้สาวเหลือหน่อย คักคักคัก นี่ครับ ผู้สาวเหลือหน่อย หน้าแจ่มใสดีขนาดเมียป้าข่อย
อยู่ดีมีแฮงอยู่
อยู่ดีมีแฮงอยู่ เจ้าหันละ
โดยเฉพาะในเจตนาของเจ้าภาพ ตั้งใจอยากทำบุญพิเศษคือบุญกฐิน ซึ่งมีกำหนดกาลเวลา กำหนดประเภท กำหนดวัตถุทาน ตลอดถึงมีอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นทั้งพระสงฆ์และก็เจ้าภาพด้วย ความเป็นมาของบุญกฐินนั้น ได้ปรารภ ภิกษุชาวเมืองปาฐา30 รูป ได้เป็นผู้ปฏิบัติธุดงค์เข้มขัดเข้มงวด ในวันหนึ่งมีความตั้งใจอยากไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงรีบเดินทางเพื่อจะไปเฝ้าพุทธองค์ที่เมืองสาวัตถีที่วัดเชตวัน แต่ในฤดูกาลนั้นมันใกล้เข้าพรรษาแล้ว เดินทางไปถึงเมืองสาเกต ก็ถึงเวลาวันเข้าพรรษาพอดี เหลือระยะทางอยู่6 โยชน์ จึงจะถึงเมืองสาวัตถี โยชน์หนึ่ง16 กิโลในสมัยก่อนเดินเท้าต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย15 วัน แต่ถ้าณปัจจุบันนี้ก็คงใช้ในเวลาภายในวันเดียว ด้วยมียวดยานพาหนะในการเดินทาง จำเป็นต้องอธิษฐานเข้าพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต ในขณะที่จำพรรษาอยู่นั้นจิตใจก็ปรารถนา อยากเดินทางไปเฝ้าพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า อยากให้ฤดูกาลในพรรษาผ่านไปโดยเร็ว กว่าจะผ่านไป3 เดือนนั้น ความรู้สึกว่ามันนาน เพราะปรารถนาอยากไปเฝ้าพุทธเจ้า พอถึงวันปวารณาออกพรรษา ก็จึงรีบเดินทางออกจากที่เมืองสาเกต ในขณะที่เดินทางนั้นในช่วงออกพรรษาใหม่ๆ ฝนยังตกชุกอยู่ น้ำยังเต็มบึงเต็มคลอง เต็มห้วยหนองตลอดถึงในขณะที่เดินทางนั้นก็ผ่านน้ำผ่านภูเขา ผ่านป่าผ่านดง มีน้ำเกาะจีวรขาดบางทีจีวรเปื่อยยุ่ย เพราะเป็นจีวรเก่าเป็นผ้าฝ้าย พอไปถึงเมืองสาวัตถีก็เข้าเฝ้าพุทธองค์ที่วัดเชตวัน ในขณะที่เข้าเฝ้านั้นก็ยังร่างกายเปียกปอนอยู่ พอพุทธองค์เห็นแล้วก็มีการตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ยนต์คือจักรสี่มีทวารเก้ายังพอยังอัตภาพให้เป็นไปอยู่ไหม ความหมายของพุทธองค์นั้นก็คือว่า ท่านเปรียบร่างกายของพระภิกษุรูปนั้นเหมือนยนต์ เครื่องจักรอย่างใดอย่างหนึ่ง ยนต์คือจักรสี่คือจักรสี่คือแขนสองข้างขาทั้งสองข้างเป็นเครื่องนำไป ทวารเก้าก็คือทั้งตาทั้งจมูกทั้งปากทั้งทวารต่างๆ เก้าทวารเป็นที่ไหลเข้าไหลออก ยังพอเป็นอยู่ได้หรือ คำถามนี้เป็นความห่วงใย และก็ถามทำให้ได้พิจารณาถึงร่างกายที่ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ กว่าจะประคับประคองไปให้ได้ผ่านพ้นแต่ละวันนั้น ทั้งมีโรคภัยไข้เจ็บมีทุกขเวทนา ตลอดถึงความตายก็มารออยู่ข้างหน้า พอพระองค์ตรัสถามอย่างนั้นก็เห็นจีวรเปียกปอนขาดยุ่ย เห็นสภาพแล้วก็เกิดความสงสาร พระองค์ก็จึงได้ปรารภว่าดูก่อนอุบาสกอุบาสิกา ใครปรารถนาอยากถวายผ้าจีวรเพื่อให้พระภิกษุจำพรรษาตลอด3 เดือนได้เปลี่ยนผ้าใหม่ เราตถาคตก็อนุญาต คือพระองค์ปรารภเองเขาเรียกว่าเป็นพุทธดำริ โดยไม่มีใครขอพร ปกติถ้าจะ อนุญาตนั้นต้องมีผู้ขออนุญาตขอพรอย่างเช่นนางวิสาขา ไปเห็นพระเปลือยกายอาบน้ำฝนไม่มีผ้าเปลี่ยน ก็มาขอพรพุทธเจ้าได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนในช่วงก่อนเข้าพรรษา พอพุทธองค์ได้เห็นเจตนาก็อนุญาต แต่การที่จะถวายผ้า เป็นผ้าเปลี่ยนแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนนั้น พุทธองค์ปรารภเอง เป็นเหตุให้นางวิสาขาได้โอกาส ถือว่าเป็นความโชคดีของโอกาสที่พระองค์ได้ปรารภอย่างนั้น ก็จึงคลานเข้าไปกราบขออนุญาตพระองค์ว่าดิฉันขอเป็นคนแรก ที่อยากถวายผ้าเปลี่ยนแก่พระภิกษุที่อยู่จำพรรษา3 เดือน ได้ถวายผ้าจีวรแก่ภิกษุจำนวน30 รูปชาวเมืองปาฐา เป็นผ้ากฐินทานในครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเป็นต้นแบบในการทำบุญกฐินก็คือนางวิสาขามหาอุบาสิกา พอนางวิสาขาได้เป็นผู้ทำบุญแล้วอุบาสกอุบาสิกาคนอื่นก็อยากได้บุญด้วย พอได้ข่าวว่านางวิสาขาเป็นคนแรกที่ถวายผ้าเปลี่ยนให้กับภิกษุจำพรรษาโดยมีพระพุทธเจ้าปรารภเอง ก็พากันแจ้งความประสงค์เศรษฐีมหาเศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ก็ขออนุญาต ได้ทำบุญผ้าใหม่กับภิกษุที่อยู่จำพรรษา ก็เลยกลายเป็นประเพณีการทำบุญกฐินมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่ระยะเวลานั้นพระองค์อนุญาตภายใน1 เดือนก็คือประมาณ29 วันหลังจากออกพรรษาแล้ว ถ้าเลยการนั้นไปก็คือเป็นกฐินผ้าป่าเป็นผ้าป่าไปไม่เป็นกฐินเหมือนที่ในกำหนดเวลา29 วัน
มื้อนี้ได้กลับมาบ้านครับเป็นงานบุญกฐิน ได้กลับมาบ้านเก่าซำว่า ไฟดอกครับ บังไฟดอกหรือบังไฟขวดนี่ บ่ต้องไฟขวดบ่